สวัสดีครับไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เรามาดู เมล่อนเราถึงเวลาตัดแล้วนะครับ เมล่อนนะครับ ของเราดูนะครับเมล่อนของเรานะครับ ถึงเวลาตัดนะครับ แก่แล้วนะครับ พร้อมตัดนะครับ อันนี้ที่เราตัดไปแล้วนะครับนี่ ที่เราตัดไปแล้ว นะครับ สุกดีนะครับนี่แก่เต็มที่นะครับนี่ แก่เต็มที่เห็นไหมตรงไหนที่แก่จนมันจะเปื่อยนิดๆนะครับ นะครับ แก่เต็มที่อย่างแรงเลยครับนี่ พร้อมกินนะครับ พร้อมกินเลยนะครับ เราจะตัดเอาเมลอนเฉพาะที่ลูกแก่นะครับ ลูกอ่อนเราจะตัดดูครับเขาตัดเมลอนนะครับ ดู
ต้องเอาไว้โคนมันต้องเอาไว้ก้านมันเพื่อ
ดูนะครับการตัดเมลอนนะครับ เราต้องเหลือก้านอย่างนี้นะครับ
มัน
ต้องก้านเอาไว้อย่างนี้นะเพื่อไว้ให้เลี้ยงลูกของเขานะครับ แล้วก็เขาก็จะดูสวยงามนะครับ จะดูสวยงาม การตัดเมลอนต้องเหลือ ต้นก้านกิ่งเขาอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ
มาแท้งแก่เยอะนะ
นะครับ การตัดเมลอนนะครับ สุกเต็มที่เลยนะครับ พร้อมเก็บนะครับ ดูเมลอนมันก็บางคนดูเป็นก็ คนบางคนก็ดูไม่เป็นนะครับ ว่าสุกไม่สุกแก่ยังไงนะครับนี่ครับ รุ่นนี้มีแต่รุ่น2 โลนะครับรุ่นนี้ ลูกใหญ่มากเลยครับนี่เห็นไหมครับ2 โลนะครับนี่หนักมากเลย ดูครับนับมือดูมือก็รู้แล้วครับ เห็นไหมครับ ยกลูกนะครับ หนักมากเลย นะครับ มีแต่ลูกที่สวยใหญ่ๆนะครับ น้องเรามีแต่ลูกที่สวยใหญ่เห็นไหมครับกลมบุ้งบิ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ เหลือง นะครับ ให้ภรรยานะครับเป็นคนตัดนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนแผนกแบกนะครับ ก็มี หวยใบด้วยนะครับ ใครดูยังไงก็ดูเอานะครับ นี่ครับ ดูเอานะครับ บอกหวยด้วยใบหวยด้วยนะครับ ลูกนี้ ดูครับ ก็แล้วแต่จินตนาการนะครับ โปรด ใช้พิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัดแตงโม ตัดเมลอนพูดผิด นะครับ แก่ลูกไหนเราตัดแต่ลูกแก่ๆนะครับเพราะว่าการที่เมลอนจะอร่อยต้องตัดไปไว้สัก2-3 วันนะครับจะอร่อยมากเลยนะครับ ให้เขาลืมต้นก่อนนะครับ ถ้าตัดไปใหม่ๆมันก็ยัง ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับนี่ลูก ก็อร่อยหวานอยู่แต่มันก็หวานกรอบนะครับ ถ้ากินคนชอบกรอบครับต้องกินใหม่ๆเลยนะครับ
แต่เขาจะไม่หวานมาก
แต่เขาจะไม่หวานมากนะครับ
ถ้าไปลืมต้นเขาก็จะมีรสชาติหวานของเขา
ถ้าเอาให้เขาลืมต้นสักหน่อยนึงก็จะมีรสชาติหวานนี่ชิมมาแล้วนะครับ กินมาแล้วนี่แก่แล้วครับ แก่แล้ว นี่ใหญ่มากเลย เหลืองเห็นไหมครับเห็นเหลืองไหมครับเหลืองเต็มสวนเลยนะครับนี่ เมลอนของเรานะครับ
ถ้าไม่ลงก็เสร็จ
เราต้องลองนะครับ ถ้าไม่ลองก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับขนาดลองนะครับมันยัง เขายังสร้างขวยขึ้นมาเพื่อ จะมากัดลูก เมลอนของเรานะครับเราต้องลองนะครับ แต่ถ้าเราหมุนลูกบ่อยขยันนะครับ ขยันหมุนลูกนะครับขยันหมุนลูกพยายามพลิกลูกนะครับมันก็จะดีนะครับ เพราะว่า เมลอนเขาจะได้ถูกแสงแดดได้ทั่วถึงนะครับบางครั้งนี้เราไม่ได้พลิกลูกมันก็จะถูกแสงแดด ข้างเดียวมันก็จะทำให้เมลอน เหลือง
สีเหลืองกลม
เหลืองไม่ทั่วกันนะครับมันจะเอาฝั่งนึงเขียวอยู่ฝั่งนึงเหลืองอยู่ แก่หมดเลย แก่หมดเลย นะครับ นี่เราจะบรรทุกเอาไปเต็มรถ นะครับนี่เอาไปเต็มรถเลยนะเอาบรรทุกตัดแทบเยอะอยู่นะครับวันนี้เมลอนนะครับ เพื่อเราเอาไปวางขายไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ใช้รถ ตุ๊กๆของเราเช่นเดิมนะครับ มาบรรทุกนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เราขายเองปลูกเองขายเองนะครับเราไม่ได้ส่งนะครับ ปลูกเองขายเอง นะครับ เพราะเราขายเอง อะไรเองเพื่อให้ผู้บริโภคได้กินของอร่อยๆในราคาถูกนะครับ เราจะไม่ส่ง นะครับ ปลูกเองขายเองขายในราคาย่อมเยาเราทำง่ายๆแล้วก็ขายถูกๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ขึ้นค้างไม่ได้ ขึ้นค้างไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ปล่อยเลื้อยแล้วก็ใช้ ถ้วยโฟมรองเอานะครับก็ง่ายๆนะครับ เราทำแบบง่ายๆ คนติดเมลอนนี่ก็มืออาชีพคนนึง นะครับ คนมืออาชีพเลยแหละครับ นี่ มืออาชีพเลย ก็สุกกันหลายลูกนะครับ งวดที่แล้วผมทำก็เมลอนเช่นกันนะครับงวดที่แล้วนู้นแต่นานหลายปีแล้วครับตั้งแต่ปีแรกๆใหม่ๆนะครับผมทำก็ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับรุ่นประมาณลูกมีแต่ลูกรุ่นประมาณกิโลนะครับแต่นี้ก็ ทุกวันนี้มีแต่ลูกรุ่นกิโลครึ่งอย่างต่ำนะครับ
เก๋แล้วว่าลูกนี้ปะ
แก รุ่น2 โลโลครึ่ง2 โลประมาณนั้นนะครับ
ที่มันไม่ค่อยเลี้ยงเพราะมันอยู่ร่มแล้วเถอะเนาะ
ใช่ แก่แล้ว เมื่อกี้มันได้แก่แทบทุกสวนนั่น นี่นี่
ร่มตัดเป็นร่มก่อน
นี่นี่เดี๋ยวจะสลิงใส่ไม่หมดดิ นี่แก่แล้ว
ก็ยังไม่ออกลาย
ไม่ออกลายแต่แก่แล้ว
แต่จริงๆก็ยังไม่ออกลายก็ยังไม่เจอ
ก็เห็นมันขึ้นลายไง
ลายตรงนั้นไม่เห็นลาย
เมล่อน ลูกสวยดีนะ จริงๆทำเมล่อนมาในวันนี้สวยจริงๆเนี่ยยอมรับอยู่ผมเคยลองผ่าดูนะครับ เนื้อของเขานี่จะ เม็ดน้อย เนื้อแน่นหนาตึ๊บ นะครับ เนื้อเนี่ยแน่นเพี้ยเลยนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติของเขาจะหวานนะครับ หวานมากเลย หวานหวานมากเลยนะครับ หวานจริงๆนะครับ ยิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นกินนะครับ ยิ่งอร่อย ยิ่งหวานนะครับ ถ้าคนชอบแช่ตู้เย็นนะครับ จะหวานแล้วก็กรอบนะครับ อร่อยมากนะครับ เมล่อน
ไปหมดเลยซาเล้ง
หมดก็ใส่รถใหญ่ไม่หมดก็ใส่รถใหญ่ไม่เป็นไร แค่นี้นะครับ เพราะว่า แล้วเราก็จะแบกขึ้นรถกันนะครับ
นี่นะครับทำงานยังไม่เสร็จ
เพราะว่าทำงานยังไม่เสร็จเลยแล้วก็เราก็จะไปแบกนะครับ เพราะว่าผมเป็นฝ่ายแบกนะครับ ส่วนเขาเป็นคนฝ่าย ตัดนะครับ อันนี้มาเก็บสองอย่างทั้งแตงโมแล้วก็เมล่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเมล่อนเพิ่งเก็บวันนี้วันแรกเพิ่งตัดวันแรกนะครับ วันนั้นก็ตัดเอาไปแค่ชิมประมาณสัก5 ลูก 10 ลูกอร่อยมากหวานกรอบเนื้อแน่น นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ